มิกค์ทองระย้าหลงหลานน้องวิรินรับเป็นพี่เลี้ยง มีพี่ๆแฟนคลับเอ็นดู และหลงรักตั้งแต่แบเบาะสำหรับน้องวิริน ลูกสาวสุดที่รักของเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้ โดยเราจะเห็นความน่ารัก พัฒนาการเติบโตของน้องวิรินอยู่เรื่อยๆ ผ่านอินสตาแกรมของคุณพ่อคุณแม่ ที่ตอนนี้คุณพ่อเวียร์ก็อยู่บ้านดูแลอย่างเต็มที่ ล่าสุดได้พาน้องวิรินสระผม โดยพ่อเวียร์โพสต์อินสตาแกรมแคปชั่นระบุว่า วิรินรับงานผลิตภัณฑ์อาบน้ำเด็กนะคะ ส่วนพ่อพ่อรับอาบน้ำเด็กทั่วราชอาณาจักรครับ ส่วนมามีนั้นบอกเลยว่าตอนนี้เซียนเลี้ยงลูกขั้นเทพ ลูกค้าสนใจทักได้นะครับ รัก ห้าห้าห้า เจ้าตัวแสบของบ้านคณารสท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับเอ็นดู พระเอกสุดฮอต มิกค์ทองระย้า หลงหลานหนักมาก ได้บอกว่าอามิกก็รับเป็นพี่เลี้ยงนะครับเลยละจ้า